อีกน้อยหมอลำก็สิมาแล้ว มื้อนี้เพิ่นสิเสนอในเรื่องจำปาสี่ต้นนะครับ เป็นหมอลำบ่ โอ้ซื้อจำปาที
บ่ค่ะ เป็นหมอลำก็บ่ทันฮอดจำปา
จังว่าล่ะซื้อไหมซื้อจำปา
แม่อาคี
โอ้ซื้ออาคี
จ้า
โอ้จำปานั่นผู้ใดสั่นจำปาลูกบ่
ลูกว่าท่านได้เกิด
โอ้
พ่อกับแม่เขาว่าท่านพ่อกันเริ่มต้นสักคนต้นพ่อเจ้าภาพก็ได้
<laughs> เคยเห็นผู้สาวซื้อจำปานะ มันก็เลยติด
ที
เอาล่ำซะทีล่ะ
ล่ำเลยที
นี่เจ้าภาพแล้วนี่เจ้าภาพ
โอ้ยสวัสดีค่ะพ่อเจ้าภาพ
สวัสดี <laughs>
สลักสีฉาบผาล้วนไฟซองแสงเดียนปานสวรรค์มีมานเมนแผ่นทองทะลังเยี่ยม เทียมกับดาวขาวจาหน้าผ้าบนแกงแก้มสลัดสีแสดสิวแสงกัวก้อมพระจันทร์ ไฟเดียนสองใต้ในระหว่างลาทีอโหสีคนฟังบอนที่รังคืนนี้ ดีบ่ดีอภัยไหวอย่าเฝ้าไปนินทาพานางหน่อยผู้มาแอวยืนเป็นแถวก่อคางคอยจ้อง ส่องดู ฟังสิบอกให้หัวบ้านอยู่คู่สอนน้ำมาก่อนชัยชนะผู้ป่าพันลำลงสมองดีเลี้ยนพ่อพ่อปั่นกันก็เปิดอ่านเป็นอาจารย์ผู้ตนกวีเต็มแต่งเติม หาประดิษฐ์คิดเพิ่มก่อนไหมน้ำสมัยสมกับใจคนฟังผู้เพิ่นเอาเงินจ้าง เนาอยู่ทางหนห้องบ้านโกธากำไฟไผผู้กายเขตนานเชิญอายเวยาม ตั้งอยู่ใกล้แม่น้ำบ้านเกิดของฉันขึ้นตำบลศิลาจื้อจำเบาไว้ ขั้นท่านไปทั้งนั้นเชิญไปหามาเวโอท่าแม่เป็นบ้านน้องปะโค้งไว้ อยู่สุวรรณ พี่น้องเอ๋ย ประสาทพ่อแด่พ่อแม่ผู้มีวัฒนธรรมมาดีเลิศ ดิฉันก็ให้น้ำแล้วว่าอาคีเป็นมเหสีของเจ้าพีจุลมณี ขอบข้องนครมาก็เป็นเวลาชานาน อัคคีหน่อยบ่เคยมีลูกหน่อยมาเกิดกับอกแต่ว่าองค์ภาษามีเพิ่นห่างไกลไปแล้วว่าจังได้
ไม่หยังฮะนี่
เหลียใจผัวบ่อยู่นำ
เพิ่นไปใส่
ว่าจังไหนกับบ่อยู่นำออกห่อนเนี่ยห่อนไก่ป๋าผู้ขาไปแล้วเป็นปีได้1 ขวบ
โอ้โห
ก็สิศูนย์เนี่ย
ตอนนี้เป็นโสดที่สัน
โสดอยู่แต่ว่าใจมันบ่โสด
ใจคิดฮอดเขาอยู่ โอ้ย มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ศูนย์ตัวคนเป็นจังเสีย ศูนย์
มาเว่ากันเบิ่งศูนย์แห้งบ่
ศูนย์จนว่าบ่มีหมองสิอยู่ คือทอดผัว
โอ้นี่ว่าศูนย์แนวอื่น ก็ตัดสินใจเอาไม้ซะที
ฮะ
เอาไม้ซะ
โอ้ยบ่มีผู้สิมักผู้ขาดอก ก็ว่าผู้ขานี่กินจิกหน้าผมแดงทั้งหน้าผากยิ่งจังสีเป็นยิ่งมังศาสนา นอกจากองค์จุลมณีแม่นผู้ใดบ่แม่นส่วนเสด็จเนี่ยพี่แนบ
มันหักมีอยู่หันละ
เจ้าภาพ นี่ แม่หยัง เจ้าภาพจังไดจังมั่มมือหอดไว้เถอะ
เจ้าก็คือว่าจังสันเจ้าคือเอิญจังสัน
ว่าจังได
พี่แนบ <laughs>